เจ้ามือขยาดอั้นแล้ว คอหวยแห่ซื้อเลขมงคลเกลี้ยงแผง สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ บรรดาแผงขายลอตเตอรี่นะคะ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เลขมงคลของในหลวง รัชกาลที่เก้านะคะ เกลี้ยงแผงเลยนะคะ โดยเฉพาะเลขเก้าห้ากับห้าเก้านะคะ ขายหมดเกลี้ยงแผงเลยนะคะ จากการสำรวจแผงลอตเตอรี่นะคะ ร้านจำหน่ายลอตเตอรี่ตามปั๊มน้ำมันรวมไปถึงตลาดสดต่างๆนะคะ มีประชาชนหรือบรรดาคอหวยนี่แห่ซื้อกันอย่างคึกคักเลยนะคะ ซึ่งจะใกล้วันที่ห้าธันวาคมนี้นะคะ ยิ่งทำให้ บรรยากาศการซื้อลอตเตอรี่นี่เต็มไปด้วยความคึกคักนะคะ ประชาชนให้ความสนใจเลขมงคล เกี่ยวกับในหลวง รัชกาลที่เก้าเป็นอย่างมากนะคะ โดยเลขที่ ผู้คนถามถึงนะคะ หรือบรรดาคอหวยถามถึงมากสุดในตอนนี้ก็คือ เลขห้าเก้าเก้าห้านะคะ ซึ่งเป็นเลขที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า สวรรคตคือวันที่สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะคะ ทำให้ ขายดีกว่าเลขอื่นเลยนะคะ ในขณะที่บรรดาเจ้ามือหวยนี่ เลขตัวนี้นี่ประกาศอั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่ค้าขายลอตเตอรี่รายหนึ่งนะคะ กล่าวว่างวดนี้เลขดังคือเลขมงคลนะคะ ได้แก่เลขแปดเก้า เก้าแปด ห้าเก้า เก้าห้า เจ็ดห้า ห้าเจ็ด แล้วก็หนึ่งสามสามหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นเลขมงคลในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ และมาจากหลายแห่งนะคะ ที่ให้เลขแม่นนะคะ ซึ่งเลขมงคลที่พอยังหาได้ก็คือเลขหนึ่งสามสามหนึ่งนะคะ และเลขสองแปดแปดสองนะคะ ที่ยังพอมีอยู่บ้างนะคะ ส่วนเลขดังต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก้าห้าห้าเก้าขายหมดเกลี้ยงตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะคะ ลูกค้าบางคนเป็นขาประจำโทรสั่งล่วงหน้าก่อนวางแผงด้วยซ้ำไปนะคะ เพราะกลัวว่าจะไม่ได้เลขมงคลนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ นอกจากเลขมงคลดังกล่าวแล้วนะคะ เลขมงคลเลขเครื่องบินเลขรถพระที่นั่งนะคะ ก็เกลี้ยงแผงเช่นกันนะคะ ในขณะที่เลขของเสี่ยเต้ยแล้วก็เลขอาถรรพ์ห้าศพนี่ก็ ขายดิบขายดีเช่นกันนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่เลยนะคะ เราสำรวจแผงให้นะคะ เลขดังเลขต่างๆที่ดังนะคะ นอกจากแผงลอตเตอรี่จะขายเกลี้ยงแผงแล้วนะคะ ยังมีการ ปรับขึ้นราคาสูงมากนะคะ ในขณะที่เจ้ามือหวยนี่อั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เลขดังกล่าวนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านได้ ขอให้ทุกท่านเฮงนะคะ สวัสดีค่ะ